เอานั่งเลยค่ะ
อันนี้เป็นไง
ไม่เปล่านะคะปู
มีโอกาส
เอาไม่อ้ายเอายับไปนะ
หนัง
เอาผู้ใดมีความปรารถนา
ไม่เปล่าค่ะปู
เอา
เอา
เอาเข้าไปไกลๆเด้อหมู่เจ้าเอาไปโลด
จะปล่อยยัง จะปล่อยยังหมดทันอย่างนี้ไหม
ถ้าไม่มีไม้ต้องขอแป้งแล้ว
ไอ้ว่าไม่ไอ้
เรื่องที่ต้องเจ็ดผ่าน
เจ้าค่ะ
ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุข้าพเจ้า ขออธิษฐานวัตถุมงคลตะกรุดนาคราชปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชรุ่นสองรุ่นสมปรารถนา ให้เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเทวคุณผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้ว ขอให้มีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลผลทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคล ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าตลอดทั้งคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ บารมีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์สมังกรียนตีบารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ดลบันดาลอภิบาลประทานพรเกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคล บารมีนาคีนาโคนาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาล โปรดได้อภิบาลประทานพรขอวัตถุมงคลนี้เป็นเมตตามหานิยมเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยกันคุณกันใส กันผีกันสางคุณผีคุณใสคุณคนวินาศสันตุหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย สักกริยันตินากาโสมังกริยันติบารมีปาบาทแก่โสมังกริยันติบารมี ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชก็ดีบารมีปู่ศรีสุโธนาคราชก็ดี ปู่พุทธสงฆ์นาคราชก็ดีโสมังกริยันติดลบันดาลพิบาลประทานพรตะกุดพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพระเทวคุณ ตะกุดนาคราชโสมังกริยันติบังเกิดเป็นดีสิริมงคลสาการยนาโกโสมังการยนากาสาการยนาโกโสมังกริยันติณหนุนดวงโสมังกริยันติณหนุนดวงชะตาราศีบารมีเพื่อบังเกิดดีสิริมงคลสามังกริยันติณสมปรารถนาณราผลพุนทวีณมั่งณมีณนากาโสมังกริยันติณแคล้วคลาดปลอดภัยโสมังกริยันติกันคุณใส กันผีกันสางคุณผีคุณใสคุณคนวินาศสันตุหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย จงสำเร็จสาการยนากาสาการยนาโกโสมังกรยันตินาโคนาสีนากาโสมังกรยันติโสมังโลกังปภาเทียนตุอภามุตโต วจันทิมาราชาโนราชานังต่อดีต่องามต่อสิริต่อมงคลต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีหน้าที่การงานการเงินจงสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์สมบังกรยันติผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้ว ขอให้มีความสุขความเจริญผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วขอให้ทำมาค้าขายขอให้ซื้อง่ายขายคล่องผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้ว ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสมังกรยันตินิมิตดีฝันดีผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วขอให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขสมังกรยันติผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้ว ขอให้ดีสมังกรยันติลาภผลพุนทวีมั่งมีสีสุขสมังกรยันติผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วขอให้เป็นกันคุณใส กันผีกันสางคุณผีคุณใสคุณคนวินาศสันตุปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากจิตจากใจจากกายสังขารสมังกรยันตินากาโสโกโรโอโกสมังกรยันตินากาโสมังกรยันตินะบังเกิดดีสิริมงคลพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เอาไปไว้บ้านแล้วก็ขอให้บ้านอยู่ชุ่มกินเย็นสมังกรยันติเอาไปไว้รถขอให้รถแคล้วคลาดปลอดภัยคนมานากาโสมังกรยันติคนขับคนขี่ แคล้วคลาดปลอดภัยเอาไปค้าเอาไปขายก็ขอให้ซื้อง่ายขายคล่องสมมังกรยันติสมความมุ่งมั่นปรารถนาสมมังกรยันติเอาไปเป็นธุรกิจการงานการสวมมังกรยันติพูดจาภาษาสมมังกรยันติเรียกบริวารบังเกิดเป็นดีนะดีโมดีนะเมตตานะเคี้ยวขาดนะราผลบุญทวี นามังนะมีนะดีโมดีสากรยนาโกสุมังกรยนากาสากรยนาโกสุมังกรยันติสากรยนากาสุมังกรยันติ ขอบารมีหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินหลวงปู่ทองทิพย์พุทธปัญโยหลวงปู่ครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดลบันดาล อภิบาลประทานพรจงสำเร็จพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบารมีสากรยันตีนาคีนาโคนาคานาคราช ผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลเด้อสมังกรยันตีนากาสมังกรยันตีได้ไปสักการะบูชาแล้วมีความสุขความเจริญ ผู้ใดที่มาถ่ายอาตมาในมื้อนี้วันนี้สมังกรยันตีบังเกิดเป็นดีนะดีโมดีสากรยันติสมังกรยันติ ให้บูชาทางช่อง YouTube เลยเด้อ ช่องสตาร์ด้า channel บ่
แม่นครับผมปู่
แล้วก็ช่องยังอีก
ไอสตาร์ channel ครับ
ไอสตาร์ channel เนาะ
แม่นครับ
ช่องสตาร์ด้า channel นี่ยังหลายอยู่ อืมตามจริงอาตมาสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย ดอกตะกรุดนาคราช สร้าง หนึ่งพันห้าร้อย ดอก ทีนี้ญาติโยมเอาหลายท่านหลายคนไม่พอกันก็เลย เอาเพิ่มอีกแปดร้อยดอก อืมอยู่ในซองสตาร์ด้านี่หลายอยู่ได้ ผู้ใดมีความปรารถนาที่อยากจะได้ไปสักการะบูชาก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ถือว่าเราได้วัตถุมงคลร่วมได้ร่วมทำบุญด้วยกันด้วย ตะกรุดรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็ถือว่าดีเหมือนกันดีสารพัดดี รุ่นหนึ่งจะเด่นไปทางโชคลาภรุ่นที่สองจะเด่นไปทางแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ก็ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่คำอธิษฐานความปรารถนาของท่านทั้งหลายถ้าถึงพร้อมแล้วก็จะสำเร็จ สมังกเรียนตีนะพุทโธธรรมโมสังโฆเตสโกรยนากาสกรยันตีบังเกิดดีสิริมงคลพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เทวคุณสมังกรยันตีนะโมพุทธายะชยันโตโพธิยามโมเรสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุมังคะเลอปราชิตาปรังเกสีเส ปัตวิบุคเรปิเสเกสะปพุทธานังคปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปภาดัง สุติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังปัมมจาริสุปรักกินังมโนกัมมังปณิเดเดปรักกินานิกตวานารพันตเถปรักกิเนโสมังกรยันติ คุณศีลคุณธรรมบรรลุธรรมดลธรรมนันพ่อแม่ครูบาอาจารย์อภิบาลประธานพรโสมังกรยันติอ้าวแนวใดดีกูสิหามาใส่เหนียมันหมดแล้วว่าเพิ่นว่า แนวใดดีๆกูหามาใส่เหนียมันหมดนะเอา อืม เอาไปเด้อ ช่องสตาร์ด้า channel แล้วก็ช่องอิหยังก็
ไอสตาร์ channel ครับผม
อืมอะไรสตาร์ channel นี่ช่องนี้มีหลาย ตอนนี้ก็เลย อืมแล้วก็มีช่องเฮงลุงเรื่องกับเกียรติดัง
เจ๊ตังเอาไปซอยพออัน
อืมเบิ่งแย่งซอยกัน
ดีแค่
พอ
อืม
ซอยกัน
เพ่ง
ซอยพอเที่ยง อืม
ของเจ๊ตังหมดแล้วเพราะว่าบอกไปแล้ว
เออ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าเอาอันมาซอย
เออเออ
แฟนคลับเจ๊ตังทักมาอีกค่ะ
ก็สามช่องคือเก่าล่ะครับ
เออเออ เอา เอ่อ ขันผู้ใดมีความปรารถนาอยากได้ได้ไปสักการะบูชา ให้เน้นที่ช่องสตาร์ด้า channel เพราะว่าสตาร์ด้า channel เพิ่งเพิ่งจะมาถ่ายเอาตะกรุดนั่นนะ อืมแต่ว่าเหลือน้ำเพลินหลายหลายเด้ช่องสตาร์ด้า channel เด้อ เน้นช่องสตาร์ด้า channel ล่ะเหลือหลายอยู่นะ อืมแล้วก็ช่อง YouTube หลายๆช่องก็พอมีอยู่แต่ว่าช่องเจ๊ดังหมดแล้วก็เอามาช่วยสตาร์ด้า channel ใช่ไหม
ค่ะ
เอาดีแล้วอนุโมทนาบุญด้วย
มาทางทางพ่อเทืองเจ๊ตัง ได้เหมือนเดิมค่ะ
ได้ได้เอา สาธุสาธุเอาจังสันละ
เจ้าค่ะ
อืม พวกเสียหายหลายๆเด้อ
ครับผมสาธุ
อืม อืม
นะครับท่านผู้ชม
ใครได้บูชา
ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับปู่สำนักสงฆ์อภัยวันครับผมมาสร้างศาลาปู่ย่าทาเสด็จครับผมกะ
อืม โอ้ของเจ้าหมดแล้วเนาะเอามาซอยเพิ่น
เป็นการบูชาครับผม
โอ้
เย่
เข้าใจ
เรียนไปแล้ว
เป็นสร้างศาลาของปู่ย่าทาเสด็จครับผมบ่ว่าวัดว่าอารามนี่แหละครับท่านผู้ชม ก็ยัง ก่อสร้างยังเฮ็ดอยู่ทุกมื้อครับผมอย่างที่ศาลาภายในครับก็อย่างที่ปู่เพิ่นบอกไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะครับก็เริ่มทาสีทาหยังบูรณะใหม่จังซี่นะครับท่านผู้ชม แต่ค่างบประมาณการทาสีนี่ก็เบิดเป็นแสนกว่าแล้วครับท่านผู้ชม ท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับวัดสำนักสงฆ์อภัยวันก็ ขอให้ปู่โอ้ขอให้ทุกๆท่าน
เอาบอกไปรถ
ขอให้ทุกๆท่านได้ร่วม ท่านอยากร่วมกะ บูชาตะกรุดมาผ่านช่องสตาร์ดา channel หรือว่าช่องไอสตาร์ channel ได้ครับผมกะเป็นส่วนหนึ่งในร่วม การทำวัดนี่แหละครับบ่ว่าจะเป็นสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จหรือว่าท่าสีภายในหรือว่าจะเฮ็ดได้หลายสิ่งหลายอย่างแหละครับอยู่ที่ในบริเวณวัด ก็เป็นช่องแห่งรุ่งเรืองจังซี่ก็มีครับ หรือว่าเจ๊ตังคนผู้ไทยก็ยังยั่งคือกันครับเพราะว่าเอาไปซอยพอเทื่องนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยากได้เงินมาสร้างว่าสร้างว่าซอยกันครับผม
ช่วยกันเนาะค่ะเนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่น
ว่าโอ้ ขอเฮง โอ้มันมีสองเถนนี่นี่ ตำกันนี่เนาะหลายหลวงพ่อหลายสิได้แบ่งให้หรือบ้าง
โอ้ยที่เป็นจังซี่
วิธีการใช้ก็คือที่ได้บอกญาติบอกโยมไปนั่นแหละ บางท่านบางคนก็สงสัยว่ารุ่นแรกกับรุ่นสองน่ะเหมือนกันไหมก็ใช้ได้เหมือนกัน พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเทวคุณเหมือนกัน ขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บารมีคุณศีลคุณธรรมนาคีนาโคนาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลเหมือนกัน เอาไปแช่น้ำ ตะกรุดนาคราชเอาไปแช่น้ำกินก็ได้ทุกรุ่นนั่นแหละที่อาตมาสร้าง แช่น้ำกินก็ได้แช่น้ำอาบก็ได้ให้ว่านะโมสามจบก่อนครั้งแรก แล้วก็อธิษฐานตามความมุ่งมั่นปรารถนาของเรา กันคุณไสยกันผีกันสางคุณผีคุณไสยคุณคนวินาศสันตุหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ท่านใดที่มีความปรารถนา ท่านใดที่เหลือกินหลายใช้ ก็เรียนเชิญเจริญพร ร่วมบูชาตะกรุดนาคราชรุ่นสองรุ่นสมปรารถนาด้วยกัน บางท่านบางคน พอมี แต่ก็นึกถึงญาติพี่น้องนึกถึงลูกถึงหลาน ทำไมลูกหลานของฉันดวงไม่ดีเนาะทำไมลูกหลาน ค้าขายไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะทำไมลูกหลาน การงานการเงินเป็นยังไงเนาะปีนี้ไม่สะดวก ไม่ราบรื่น ก็ลองเอาไปเป็นขวัญเป็นกำลังใจดู เผื่อจะได้ขวัญได้กำลังใจได้อะไรดีๆเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา สื่อบูชาวัตถุมงคล มีลูกห้าคนอย่างไรก็ไปฝากลูกฝากหลาน มีลูกห้าคนสิบคนก็ไปฝากลูกฝากหลาน อืมเป็นของขวัญเป็นที่ระลึกเพราะว่าของของเรานี่มีชื่อ ฉายาแล้วก็มีอักขระยันต์เป็นของทางวัดสว่างธรรมบันดาล หรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันบ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครทางวัดจัดสร้างโดยตรงเลย แรกๆก็สร้าง หนึ่งพันห้าร้อย ดอกก็ได้หมดไปนานแล้วทีนี้ก็มีญาติโยมมีผู้มีความปรารถนาอยากจะ บูชาอีกก็เลยเมตตาสงสารศรัทธาญาติโยมก็เลยสร้างขึ้นอีกแปดร้อยดอก ตามจริงก็หมดตั้งแต่นานแล้วเด้ แต่ว่าสร้างขึ้นอีกแปดร้อยดอกก็ถือว่าเป็นรุ่นสองรุ่นเดียวกันได้ปลุกเสกอธิษฐานเหมือนกันทุกๆดอกได้ปลุกเสกหมด อืมได้ปลุกเสกทั้งหมดเลยแต่ว่าทางวัดผู้ใดมีความปรารถนาที่จะมาบูชาอยู่ที่ทางวัดตะกุนาคราชตอนนี้ขอบอกตรงๆเลยก็คือว่าหมดแล้วเด้อไม่มีแล้วเด้ออยู่ทางวัด ขอให้ท่านทั้งหลายได้ติดต่อไปทางช่อง YouTube ต่างๆเลย add ไลน์ไปเลย สตาร์ด้า Channel นี่
ครับผม
อืม add ไลน์ไป ที่เบอร์สตาร์ด้า Channel เลยเดี๋ยวทางช่องสตาร์ด้า Channel จะบอกอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับการ add ไลน์เบอร์อะไรต่างๆก็เรียนเชิญเจริญพร ผู้ใดมีความปรารถนาก็เจริญพร ผู้ใดมีความเลื่อมใสศรัทธาพญานาคก็เจริญพร เออผู้ใดอยากได้ขวัญอยากได้กำลังใจก็เจริญพรติดต่อไปเลย add ไลน์ไปเลย เออหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอืมเพราะว่าจตุปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ก็ได้นำมาถวายอาตมาทุกบาททุกสตางค์ อาตมาก็ เออท่านทั้งหลายก็ได้เห็นนั่นแหละเหมือนกับ ช่อง YouTube ต่างๆได้ไปถ่ายท่านทั้งหลายได้เห็นความคืบหน้าในการสร้าง วัดวาศาสนาของเราแต่ตอนนี้ช่างก็ไปเกี่ยวข้าวเขาหยุดไว้นิดนึงเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะมาทำต่อ เมื่อกี้นี่อาตมาก็บวงสรวง แบบเล็กๆไม่ได้บอกช่อง YouTube ก็ต้องขอไปไม่ได้บอกญาติโยมแม้แต่อยู่วัดนี้ก็ไม่ได้บอกทำเอาแบบเรียบง่ายกับสร้างกับช่าง ยกเสาเอกเสาโท ยกเสาเอกเสาโทญาติโยมก็มาถามว่า มีอะไรดีบ้าง อยากจะได้โชคลาภบ้างเอานับออกทำแม่เสาศาลาก็เลยว่าแบบนี้เสาศาลามีอยู่สิบหกต้น เออเสาศาลามีอยู่สิบหกต้น เออคนที่ฉลาดก็ได้คนที่ไม่ฉลาดก็ไม่ได้ ความกว้างสิบสองคูณสิบสองอันนี้ไม่ได้บอกเลขบอกหวยเด้อ ความกว้างสิบสองคูณสิบสอง เสาศาลามีอยู่สิบหกต้นงบประมาณก็จะ หลักล้านนู่นแหละอาจจะหลายล้านบาทก็ได้ถ้าตกแต่งดีๆข้างในนะถ้าจะทำสวยๆแต่ว่าอันนี้เราทำแบบเรียบๆไม่ได้มีลายกระหนกหรอกบางวัดจะมีลายกระหนกนะเป็นลายไทยนะอันนี้ใช้งบประมาณหลายล้านบาท แต่ของอาตมาจะทำเป็นเรียบๆ เท่าที่กำลังทำได้แต่ว่าขอให้มาตรฐานก็โอเคใช้ได้แล้ว อืม อืมแล้วก็จะได้ปั้นองค์ปู่องค์ย่า มาเข้าไว้ในศาลานั่นแหละ ถือว่าทุกท่านทุกคนได้ร่วมทำบุญ ทำกุศลเหมือนกันเอาไว้เด้อ อืมต่อไปก็จะมาถามหาเหมือนกับรุ่นแรกได้ไม่มีเด้ ดอกละเป็นล้านเป็นแสนก็ไม่มีเด้ไม่ได้ว่าราคาแพงหรอก